กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี ซึ่งจากคำสั่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เรื่องให้ยกเลิกมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดในสาระที่สองและสาระที่สาม ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และเปลี่ยนชื่อเป็นกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปัจจุบันกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ โรงเรียนวัชรวิทยา ประกอบด้วยบุคลากรจำนวน เก้า คน จำแนกเป็นครูชำนาญการพิเศษ หก คน ครูชำนาญการ หนึ่ง คน ครู หนึ่ง คน และครูผู้ช่วย หนึ่ง คน กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ เป็นกลุ่มสาระที่ช่วยพัฒนาให้ผู้เรียน มีความรู้ ความเข้าใจ มีทักษะพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต และเท่าทันการเปลี่ยนแปลง สามารถนำความรู้เกี่ยวกับการดำรงชีวิตการอาชีพ และเทคโนโลยี มาใช้ประโยชน์ในการทำงานอย่างมีความคิดสร้างสรรค์ และแข่งขันในสังคมไทยและสากล เห็นแนวทางในการประกอบอาชีพ รักการทำงาน และมีเจตคติที่ดีต่อการทำงาน สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างพอเพียง และมีความสุข และเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของการเรียนรู้ ได้มีการพัฒนาครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ โดยมีการนิเทศ กำกับ ติดตาม จากฝ่ายบริหารในทุกภาคเรียน การนิเทศแผนการจัดการเรียนรู้ภายในกลุ่มสาระ การรับการนิเทศแผนการจัดการเรียนรู้ของคณะกรรมการนิเทศ ซึ่งเป็นครูชำนาญการพิเศษที่โรงเรียนแต่งตั้ง มีการประชุมเชิงปฏิบัติการยกระดับคุณภาพผู้เรียนโดยการสร้างองค์ความรู้ด้วยกระบวนการ พี แอล ซี ของคณะครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ระหว่างครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้กับฝ่ายบริหารดังนี้ หนึ่ง ส่งเสริมผู้เรียนเข้าแข่งขันทักษะทางวิชาการในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน และได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนอย่างน้อยสองรายการ สอง จัดทำโครงการยกระดับคุณภาพผู้เรียน โดยใช้รูปแบบชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี เพื่อไม่ให้มีผู้ติดรอ มศ ศูนย์ นอกจากนี้มีการพัฒนาให้ผู้เรียนให้มีความรู้ความสามารถ มีทักษะในการทำงาน โดยมีกิจกรรม ดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมพัฒนาศักยภาพผู้เรียนวิชาการงานอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ห้า สอง กิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการเรียนรู้การศึกษาด้วยตนเอง ไอ เอส ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม สาม กิจกรรมการสื่อสารและการนำเสนอ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า ผลจากการดำเนินงานพัฒนาผู้เรียนของกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ทำให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา มีคุณธรรมจริยธรรมตลอดจนมีความรู้ ความเข้าใจ มีทักษะพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต สามารถนำความรู้เกี่ยวกับการดำรงชีวิต การอาชีพ และเทคโนโลยี มาใช้ประโยชน์ในการทำงาน รักการทำงาน สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และทำให้ได้รับรางวัลต่างๆ แยกเป็นปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ดังนี้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สรุปผลกิจกรรมแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ หกสิบหก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ชนะเลิศ เจ็ด รายการ ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนไปแข่งระดับภาคเหนือ ณ จังหวัดลำปาง ได้แก่ หนึ่ง การจักสานไม้ไผ่ มัธยมศึกษาปีที่สี่ ถึงมัธยมศึกษาปีที่หก สอง โครงงานอาชีพ ระดับมัธยมศึกษาปีที่สี่ ถึงมัธยมศึกษาปีที่หก สาม การแข่งขันการจัดสวนแก้ว มัธยมศึกษาปีที่สี่ ถึงมัธยมศึกษาปีที่หก สี่ การสร้างเว็บไซต์ Text Editor ระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม ห้า การสร้างเว็บแอปพลิเคชัน ระดับมัธยมศึกษาปีที่สี่ ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่หก หก การประกวดโครงงานคอมพิวเตอร์ประเภทซอฟต์แวร์ ระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม เจ็ด การแข่งขันหุ่นยนต์บังคับมือ มัธยมศึกษาตอนต้น สรุปผลกิจกรรมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ หกสิบหก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ระดับภาคเหนือ ณ จังหวัดลำปาง ระดับเหรียญทอง สาม รายการ ระดับเหรียญเงิน สอง รายการ ระดับเหรียญทองแดง สอง รายการ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ สรุปผลกิจกรรมแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ หกสิบเจ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ชนะเลิศ ห้า รายการ ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนไปแข่งระดับภาคเหนือ ณ จังหวัดกำแพงเพชร ได้แก่ หนึ่ง การจักสานไม้ไผ่ มัธยมศึกษาปีที่ สี่ ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก สอง โครงงานอาชีพ ระดับมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก สาม การสร้างเว็บไซต์ Text Editor ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม สี่ การสร้างเว็บแอปพลิเคชัน ระดับมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ หก ห้า การประกวดโครงงานคอมพิวเตอร์ประเภทซอฟต์แวร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม สรุปผลกิจกรรมแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ หกสิบเจ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ระดับภาคเหนือ ณ จังหวัดกำแพงเพชร หนึ่ง ระดับเหรียญทอง สาม รายการ สอง ระดับเหรียญเงิน สอง รายการ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สรุปผลกิจกรรมแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ หกสิบแปด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ชนะเลิศ สี่ รายการ ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนไปแข่งระดับภาคเหนือ ณ จังหวัดพะเยา ได้แก่ หนึ่ง การจักสานไม้ไผ่ มัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม สอง การแข่งขันการสร้าง motion infographic มัธยมศึกษาปีที่ สี่ ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก สาม การแข่งขันการสร้างเว็บเพจ ประเภท Text Editor มัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม สี่ การแข่งขันการสร้างเว็บแอปพลิเคชัน มัธยมศึกษาปีที่ สี่ ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก สรุปผลกิจกรรมแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ หกสิบแปด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ระดับชาติ ภาคเหนือ ณ จังหวัดพะเยา ระดับเหรียญทอง สอง รายการ ระดับเหรียญเงิน หนึ่ง รายการ ระดับเหรียญทองแดง หนึ่ง รายการ นอกจากนี้ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ได้พัฒนาการเรียนการสอนวิชาการศึกษา ค้นคว้าด้วยตนเอง ไอ เอส ซึ่งมีกระบวนการการจัดการเรียนการสอน ห้า ขั้นตอน และผลจากการพัฒนาการเรียนการสอนวิชาการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง ไอ เอส นักเรียนมีผลงานดังนี้ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ หนึ่ง รางวัลเหรียญทองระดับเขตพื้นที่ การประกวดยอดนักค้นคว้าศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จำนวน หก เรื่อง สอง รางวัลเหรียญทองการนำเสนอผลงานการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง ไอ เอส เวทีศักยภาพโรงเรียนมาตรฐานสากลระดับชาติ ณ จังหวัดนครปฐม ระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากผลงานเรื่อง การศึกษาการล้างสารตกค้างในอาหาร ด้วยสารสกัดจากใบรางจืด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หนึ่ง รางวัลเหรียญทองระดับเขตพื้นที่ การประกวดยอดนักค้นคว้าศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จำนวน ห้า เรื่อง สอง รางวัลเหรียญทองการนำเสนอผลงานการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง ไอ เอส เวทีศักยภาพโรงเรียนมาตรฐานสากลระดับชาติ ณ จังหวัดพะเยา ระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากผลงานเรื่อง น้ำหมักชีวภาพพาสุข วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศของกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ มีดังนี้ หนึ่ง การพัฒนาความเป็นเลิศทางด้านโครงงานคอมพิวเตอร์ โดยใช้เทคนิคการจัดการโครงการ สอง บันได ห้า ขั้น ของการพัฒนาผู้เรียนด้วยทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สู่อาชีพและการมีงานทำตลอดระยะเวลาแห่งการสร้างสรรค์และพัฒนา กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ โรงเรียนวัชรวิทยา ได้ปลูกฝังและบ่มเพาะให้นักเรียนมีความรอบรู้ทางด้านการงานอาชีพและเทคโนโลยี สามารถประยุกต์ใช้ความรู้ในการประกอบอาชีพ และดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ที่จะพัฒนาตนเองตลอดจนเป็นผู้ที่มีคุณธรรมจริยธรรม สามารถดำรงตนเองอยู่ในสังคมได้ อย่างมีความสุข และเป็นผลผลิตที่ดีของประเทศชาติต่อไป